ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วมองยังไงกับเรื่องนี้มั่ง
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ขโมยดวง
ขโมยดวงเนี่ย
เลอะเทอะ
ฮะ
เออ
ไม่รู้ว่าความรู้สึกหนูเดียวย่านมันขอโทษนะถ้ามีใครเชื่อเรื่องนี้แต่หนูรู้สึกว่า มันอยู่ที่พื้นฐานความคิดเราก็แล้วกันถ้าคุณเชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่คุณจะมีความรู้สึกกังวลและมีความคิดว่าเออเรื่องขโมยดวงมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้หรือมีจริงแต่สำหรับหนูเนี่ยชีวิตหนูไม่มีคำว่าดวง ชีวิตหนูมีแต่คำว่าคิดและทำไม่มีไม่ดูและห้ามดูด้วยถ้าดูหนูด่า
แพรรี่ไม่เคยดูดวงเลยเหรอ อุ๊ย
หนูพูดตรงๆนะตอนที่หนูสึกมาใหม่ๆหนูมีปัญหากับอาจารย์สินแส
เหรอ
สินแสเข่ง
เออเออเออ
แล้วเพิ่งดีกันตอนที่ไปรับรางวัลล่าสุด
อ๋อดีกันแล้วเนาะอย่าอย่าใช้สื่อตรงนี้ไปฟ้องอะไรกันนะไม่เอานะ
เนี่ยก็พอไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไปเจอกันอาจารย์ก็น่ารักมากๆหนูก็ถามอาจารย์อาจารย์เนี่ยวันนี้หนูมาเจอกันแล้ว
เออดูดวง
จะดูดวงหนูอีกไหม
ถามอย่างนี้เลย
อาจารย์อาจารย์ยังอยากดูดวงหนูไหมแบบไม่ดูแล้วแบบอาจารย์ชื่นชมแพรรี่มากเป็นอันนี้นี่นั่นหนูก็แบบเออหนูก็เลยบอกอาจารย์หนูขอโทษนะคะถ้าแบบว่าเออเมื่อก่อนมันแบบเออหนูใช้คำพูดรุนแรงอะไร
อ๋อ
โอ้ดีดี
กับอาจารย์อะไรอะไรแบบนี้หนูก็ขอโทษเป็นมันอาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันแบบนี้ไม่ได้มี
อืม
อืมใช่
โอกาสมาคุยมาเคลียร์กันมันก็เลยทำให้เออถ้าส่วนไหนที่หนูแบบพูดกับอาจารย์แล้วเออมันมันเป็นการก้าว
อืม
อืมอืม
ร้าวไม่เคารพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยอาจารย์ก็เลยชวนมานั้นเนี่ยอัดคลิปวิดีโอ
อืม
ไลฟ์เลยอ๋อ
ลงลง
เหรอ
อ๋ออ๋อ
TikTok ช่องของอาจารย์เนี่ยก็เลยแบบไม่มี
อ๋อ
ต่อไปนี้ไม่ดูอีกแล้วแพรรี่อาจารย์บอก
คือ
ไม่กล้าดูแล้ว
คุณผู้ชมครับอันนี้นะอันนี้เป็นความรู้จากพระไตรปิฎกข้อห้ามสิกขาบทต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ให้รู้เลยว่า มันมีความคิดต่างๆมหาศาลมากมายในถ้าเกิดคุณอ่านคุณจะรู้ว่าในสมัยพุทธองค์เนี่ย พลังงานแห่งจิต
ค่ะ
เราสามารถจินตนาการได้มหาศาลมากแม้กระทั่งเรื่องดวงขโมยดวงถ้าเราเชื่อมันจะเป็นแบบนั้นหนึ่งสองสามสี่มันจะมีเหตุและผลแบบนั้นเลยไหมครับ
ค่ะ
อืม
มัน เออหนูชอบที่อาจารย์ตื่นธรรมแกพูดวันนี้ในรายการ
อืม
เออเออ
นะคะ
อาจารย์อ่า
เออเออ
เดี๋ยวย้ำก่อนว่าหนูไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์ทุกเรื่องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหลักคำสอนหรืออะไรส่วนใหญ่เราค่อนข้างมองตรงกัน
อ่า
อืม
หนูหนูเห็นด้วยชอบชอบที่อาจารย์ตื่นธรรมแกพูดว่าคนเราถ้ามันมีความคิดเอ็นเอียงไปในเรื่องไหนอ่ะ
อืม
มันก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นแหละ
อืม
สังเกตไหม
อืม
เขาเรียกว่าจับถูกจับถูก
เหมือนเหมือนหนูว่าถ้าสมมติแบบหนูเป็นคนที่ชอบหมกมุ่นเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบความคิดหนูว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวเสร็จรายการนี้จะ
เออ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 
ยอด
ไปไหน
สุดยอด สุดยอดคุณคือ
เอ๊ะกูจะไปที่ไหนดีล่ะ
คุณสุดยอด
กูจะไปร้านไหนดีวะ
คุณคือไอดอลคุณคือไอดอลคุณคือไอดอลคุณยอมคุณสุดยอดแล้วเนี่ยพี่อยากพูดแบบเนี้ย
นี่นี่เลย
อยากบอกอุ้ยผมบ้ากามอะไรเงี้ย
อ้าวไม่ผิดนี่อ้าวทำไมอ่ะเราก็เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกโน้มเอียงไปเรื่องไหนเราก็
เออ เออ
เราก็จะคิดวิตกอยู่แต่อยู่แต่กับเรื่องนั้นก็
เหมือนที่อาจารย์เบียร์พูดเออ
อ๋อ
เหมือนกันถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเรามีความคิดโน้มเอียงหรือมีความรู้สึกว่าเราเชื่อในเรื่องของราศีเรื่องของดวงชะตาอะไรแบบนี้แหละมันก็ไม่แปลกที่เราจะมีการดำเนินวิถีชีวิตเราไปด้วยความเชื่อที่เรายึดสิ่งเหล่านี้มาเป็น
อืมดวง
มาเป็นมาเป็นหลักสำคัญ
อืมอืมในชีวิต
จิตเตนะนิยติโลโกนะคะ
แปลว่าอะไรฮะ
โลก
สัตว์โลกเนี่ยหมุนไปตามความนึกคิดของตนเอง
ใช่
อื
คุณนึกคิดเรื่องไหนเป็นส่วนใหญ่
ม
จดจ้องอยู่กับสิ่งไหนสิ่งนั้นแหละมันก็จะมีอิทธิพลชักจูงวิถีชีวิตคุณ
อื
แต่ถ้าคุณไม่เอาจิตของคุณไปผูกมัดไปจดจ่ออยู่กับเรื่องไหนอ่ะคุณก็จะมีความเป็นอิสระในในความคิดและในตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อืม อืมแล้วจริงๆแพรรี่มีโน้มเอียงโน้มเอียงไปเรื่องไหนบ้างไหม
เยอะทุกคนมีหมดอย่าบอกว่าเราไม่มีจิตยึดติดหนูก็มีจิตยึดติดนะอย่างนู้นหนูยึดติดความสวยความงามอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าเออมาออกรายการพี่บ๊วยต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบอ่ะวันนี้ต้องแต่งสวยต้องสวยนี่ก็คือจิตยึดติดอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเออเราอยากมีความ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม อืม อืม
โอ้
สวยความงามทุกคนมีหมดแหละค่ะ
อืมอืม
อืม
อย่างอันนี้พลังงานแห่งจิตอันเนี้ยคุณผู้ชมอันนี้ดีมากเพราะว่าถ้าเรายึดไปด้านหนึ่งมันจะเขาเรียกว่าจับถูกอ่ะเฮ้ยใช่เลยเหมือนเราหมกมุ่นกับตัวเลขเราจะเจอตัวเลขเต็มไปหมดสมมติเราสนใจเรื่องเลขแปดหรือเลขสิบแปดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเห็น
อ๋อ อืม ค่ะ
มองเห็นแต่พวกนั้นเออ
ไปหมดเขาเรียกว่าโฟกัสสิ่งไหนมันจะเห็นสิ่งนั้น
อ่า ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้ถ้าในมุมมองแบบนี้คืออยากให้คนโฟกัสสมมติว่าคนที่ กำลังสนใจเรื่องของดวงเรื่องของการอะไรต่างๆเนี้ยอยากให้เขาโฟกัสยังไงเพื่อให้
อืม
ประสบความสำเร็จพี่ว่าว่าแพรรี่ประสบความสำเร็จแล้วนะ
หนูอืม ค่ะ
ให้คุณค่าตัวเองมีรายได้มีชีวิตที่น่าพอใจทำยังไงครับ
อืม หมายถึงว่าถ้าคนเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
คะหนูว่ามันชีวิตมันต้องมีความ
ใช่
balance เนาะหนูไม่ได้บอกว่าเราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปฏิเสธทุกอย่างและโดยข้อเราต้องเคารพข้อเท็จจริงว่ามันเป็นไม่ได้หรอกพระเจ้าบอกว่านานาทิฏเถนานาสยิเต
อืม
ค่ะ
คนเรามันมีความเห็นแตกต่างกันจะทำให้คนเห็นเหมือนกันตรงกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าสำหรับหนูถ้าหนูให้คำแนะนำหนูก็บอกว่าเราก็เดินในทางที่มันพอเหมาะพอดีไม่ไปยึดความเชื่ออะไรมากไปแล้วมันจนทำให้มันกลับกลายมาเป็นแทนที่ความเชื่อที่เรายึดอ่ะก็คือถ้าเราเป็นหลักศาสนาพุทธนะคะเราไปยึดอะไรเราไปยึดความเชื่อยึดศรัทธายึดความเห็นอะไรแล้ว
ไม่ได้
ความเชื่ออันนั้นความเห็นอันนั้นมันควรจะเป็นสิ่งที่มันมาปลดเปลื้องพันธนาการคือความทุกข์ในจิตใจเราอันนี้
อ
อืม
คือหลักของพุทธเจ้าเลยถ้าพุทธเจ้าสอนทำอะไรให้คนเนี่ยทำอันนั้นจะต้องมีประโยชน์อันนึงคือดับทุกข์แก้ปัญหาให้ได้ถ้าสิ่งที่พูดไม่สามารถแก้ปัญหาหรือดับทุกข์ได้พุทธเจ้าไม่พูดพุทธเจ้าบอ
ืม อืม
อืม
กว่าพุทธเจ้าพูดสองอย่างทุกข์กับการดับทุกข์ ปัญหากับการแก้ปัญหาก็เหมือนกันคุณจะยึดความเชื่ออันไหนเนี่ยถ้าคุณไปยึดแล้วมันยิ่งทำให้คุณแบบ
อืม อ่า
ตาบอดอยู่แล้วตาบอดหนักเข้าไปอีกหูหนวกอยู่แล้วหูหนวกหนักเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ลองลองแบบพิจารณาให้มันดีๆไหมลองแบบทบทวนไอ้ความเชื่อความเห็นดูไหมและสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีใครบอกใครไม่ได้หรอกเพราะว่าสิ่งที่มันจะสอนคนได้ดีที่สุดนะคะหนูบอกเลยไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือเล่มนี้นะหนู
อืม
ครับใช่
บอกเลย ชาวพุทธจะแบบถล่มหนูก็ช่างหนูไม่เชื่อว่า อันอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่สอนคนได้ดีที่สุดแม้จะเป็นพระไตรปิฎกหรืออะไรแต่ว่า ธรรมะที่แท้จริงมันคือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ทุกคนมีความทุกข์คนละอย่างกัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณไม่เข้าใจความทุกข์ในตัวคุณคุณยังไม่มองไม่เห็นความทุกข์ในตัวคุณแล้วคุณคิดว่าคุณจะหาวิธีดับทุกข์ได้โดยอ่านธรรมะที่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
อืม
คุณไม่มีทางคุณไม่มีทางเจอทางดับทุกข์หรอกก่อนที่คุณจะมาค้นหา
อืมวิธี
การดับทุกข์หรือวิธีการทุกข์คุณต้องค้นหาความทุกข์ในใจคุณให้เจอก่อนแล้วคุณต้องยอมรับมันให้ได้ก่อนอันนั้นคือสิ่งที่มันจะเปิดตาคุณให้คุณเห็นธรรมะที่มันอยู่ในนี้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้
ยอมรับแล้วไปต่อ
มันมีขั้นตอนและวิธีในการค้นหาไหมคือบางคนมันหาไม่เจอจริงๆนะบางคนก็แบบเอ้ยฉันทุกข์
ใช่
เออมันแค่รู้สึกแบบอึนๆแบบหน่วงหน่วงอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณไม่รู้มันคืออะไร
เออ แบบไม่อยากตื่นขึ้นมาทำอะไรเลย
เป็นอะไรคะอื่นๆหน่วงหน่วง
เออปวดขี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคะขี้ไม่ออกหนูก็เลยจะพูดขี้ไม่ออกแล้วมึงขี้ไม่ออกหรือว่ายังไงมึงบอกมึงหน่วง
คือมันหมองหมอง
มึงลองกินยาถ่ายดูไหมเพื่อเพื่อมึงจะได้หายหน่วงมึงลองกินยาถ่ายดูไหม
มัน
ฮะ
แหม่อยากจะหยิบสปอนเซอร์คือมันคือไงว่าบางทีมันปวดหัวก็ได้ใช่ว่าปวดหัว
เออ เออ
อ๋อหน่วงหน่วง
มันเครียดมันเครียด
อ่ามันเครียด
เออปวดหัว
มึงก็กิน
อ่า
หน่วงหน่วงเป็นอย่างอื่นแล้วพี่นึกอย่างอื่นนะ
พารา กินกินพาราไปสิ
อ๋อ
หน่วงหน่วง
หนึ่งหน่วง
มันบางทีมันเอาออกไม่ได้อะ
เออ
เออ
ความคิดมันเอา
อุ้ย
คำพูดความคิดมันแบบว่าฟุ้งซ่านเลยยิงเข้ามายิงเข้ามา ตอนที่นึกถึงตอนที่เราแพ้เราขึ้นมายังไงอันนี้ช่วยแนะนำหน่อยสิ
อืมหมายถึงยังไงอ่ะพี่บ๊วย
อย่างเช่นอ่ะ อ่าอย่างเช่นอันนี้ต้องถามดอยว่าดอยเองเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันอย่างเช่นอาจจะตอนที่ดอยรู้สึกว่าคำว่าหนุ่มหนงดอยคืออะไรเพราะพี่ไม่ใช่ดอยพี่อธิบายไม่ใช่ดอยหรอก
ก็ คือ คือคือเรารู้สึกว่าชีวิตมันมืดมืด
อ่ะ อืม
เราทำอะไรก็ไม่มีความสุขทั้งๆที่เราเคยทำอะไรในสิ่งที่เราอยู่แล้วมีความสุขแล้วมันก็ไม่ใช่
เออ มัน มันหนูว่าที่คนหลายคนที่มีความคิดแบบนี้รู้สึกมืดมืดมนมนหรือหน่วงหน่วงเนี่ยมันมันเป็นลักษณะของความทุกข์สะสมจากการที่คุณไม่เคยเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวคุณ
เออ เออ
โอ
เลย
อื้
คุณไม่เคยรับผิดชอบอะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเลยแล้วพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะคุณก็ไปหาวิธีการอันอย่างอื่น
ม
อืม
อันอื่นที่คุณคิดว่ามันจะแก้ได้มันจะช่วยได้ซึ่งมันแก้ไม่ได้มันช่วยไม่ได้
อืม
ก็คือวิ่งไปหาสิ่งอื่นที่มันอยู่นอกตัว
ถูก
อ่าค้น
แทนที่จะมาแบบ โฟกัสกับตัวกับตัวเองแล้วถามตัวเองให้มันจริงจังว่าไอ้ที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยเรามีส่วนทำให้มันเกิดไหม
กลับมาหาตัวเรา โอ้นี่ดีนี่ดี
อืม
มี
เออถ้าเรามีเอ้ามีส่วนเราก็ต้องยอมรับว่าเออเราตัวเรานั่นแหละมีส่วนที่ทำให้มันเกิดเอาเมื่อ
เอออันนี้ดี
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วทำยังไงมันแก้ไขได้ไหมถ้ามันเป็นปัญหาแค่ตัวเราคนเดียวหนูว่าแก้ง่ายแต่
อืม
เออ
ถ้ามันเป็นปัญหาที่มันมีความ
เกี่ยวข้องคนอื่น
เกี่ยวข้องกับคนอื่นหรือสิ่งอื่น เราก็ต้องเดินเข้าไปหามันน่ะ
อืม
ไปไปหาไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหากล้าที่จะที่จะจะเผชิญหน้ากับ
อืม
อ่า
มันเนาะแล้วก็แบบ
ไม่ให้หนีปัญหา
เออแล้วก็แบบ จัดการมันน่ะก็คือมันต้องค่อยๆจัดการหนูว่าเชือกอยู่ดีๆกว่ามันจะเป็นปมอ่ะมันไม่ได้อยู่ดีๆมันเป็นปมมันมาจากการที่มันค่อยๆพัน
โอ้ยนี่คมอันนี้คมจดก่อนดีกว่า
อุ้ยจดจด
ค่อยๆมัน
เชื่อ
จดจดจดแล้วจด
เอา
อะไร
เชือก
หยอก
นะ
เชือก
หยอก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 
เชือกไงอ๋ออ๋ออ๋ออันนี้จับจริงเว้ย
เชื่อ อยู่ดีมันจะไปปมไม่ได้
เออกว่ามันจะเป็นปมอ่ะมันไม่ใช่แล้วเหมือนที่โบราณสอนหน้าวัวพันหลักอ่ะไม่ใช่
เออ
เออ
อยู่ดีๆมันจะพันหลักแต่มันต้องมาจากการที่มันแบบค่อยๆวนทีละนิดทีละนิดแล้วมันแบบวนมากๆเข้าจนมันแบบหาทางแก้ไม่ได้
อื ม
อาการของดอยอธิบายว่ามันคืออาการทางร่างกายแล้วแต่จริงๆแล้วมันมาจากการสะสมเล็กๆน้อยๆของความเครียดสะสมอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของซึมเศร้าไบโพล่าก็ได้เพราะฉะนั้น
ถูก ใช่ ใช่
มีส่วนค่ะ
วันนี้เวลาเจอปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะการหนีปัญหาเราจะคิดว่ามันง่ายแต่แพรรี่เราจะบอกว่าการเข้าไปเผชิญหน้าปัญหายอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก่อนแล้วค่อยแก้มันทีละปมแก้มันทีละปมวันหนึ่งมันจะหายหน่วงเอง
ไม่มีใครหนีปัญหาได้ค่ะบนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถหนีปัญหาได้เพราะคุณหนีไปไหนปัญหามันก็จะไปตามมันก็จะไปกับคุณเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงมันคือความคิดที่ไม่ตกที่มันอยู่ในอยู่ในจิตใจคุณอยู่ในหัวของคุณคุณไป
อืม
ทำ
ที่ไหนมันก็ไปต่อให้คุณมีความทุกข์คุณจะบินเครื่องบินหนีไปญี่ปุ่นความทุกข์ก็ตามคุณไปญี่ปุ่นค่ะ
ทำไงแล้วแก้ยังไงแก้ยังไง
คุณก็ต้องไม่ต้องหนีไปไหนคุณก็แค่มานั่งคุยกับตัวเองมันก็คุยกับตัวเองแล้วก็ยอมแล้วก็ยอมรับกับตัวเองว่า
เช่นเช่น
มึงมีปัญหาอะไรในตัวของมึงแล้วปัญหาเนี่ย
คือมีคือแพ้แพ้
คุยหน้ากระจกไหมหรือคุย
ไม่ต้องคุยหน้าจบคุยกับตัวเองให้มันชัด
แต่งตัวอย่างนี้คุยกับตัวเองไหม
ไม่ต้องแต่งตัวค่ะแก้ผ้าคุยก็ได้
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
แก้ผ้าคุยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เหรอแพ
ก็คือคุยกับตัวเอง
แพรรี่แพรรี่ถามตัวเองอะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยเหรอ
มันไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งคุยแล้วแบบ ตะโกนเสียงอ่ะมันนั่นมันคนบ้าแล้วแหละนั่นต้องไปพบจิตแพทย์แล้วนะถ้าอยู่ที่มาเที่ยวตะโกน
อืม
เออ
ก็คือคุยกับตัวเองก็คือสำรวจความรู้สึกข้างในตัวเองอ่ะ
เออ
บางทีความเงียบก็ช่วยได้นะลองนั่งแล้วก็ลองแบบลองถามตัวเองดูดีๆซิว่าเอ้ยความเครียดปัญหาเนี้ยมันมาจากไหนมันมาจากการที่เรารู้สึกว่าเราไปทนแบกมันไว้
อืม อืม
หรือเปล่าทั้งๆที่บางปัญหาเราก็สามารถที่จะวางมันได้หรือทิ้งมันได้บางส่วนก็ทิ้งได้แต่บางคนก็คือไม่ทิ้งเลย
อืม
ไม่กล้าที่จะทิ้งไม่กล้าที่จะวางแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบต้องแบกมันไว้ตลอดเวลาแล้วก็บอกโอ้ทุกข์เหลือเกินหนักเหลือเกินอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ก็วางได้ก็วางไปบ้างที่แต่บางคนจะมีความรู้สึกแบบชีวิตฉันสูญเสียอะไรไม่ได้อะ
นะ
หลายคนจะมีความรู้สึกว่า
อืม
ฉันสูญเสียอะไรไม่ได้ฉันฉันไม่
อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็จำเป็น
ทุกอย่างไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันสูญเสียตลอดเวลาอยู่แล้วแหละชีวิตมนุษย์อ่ะ
เราไม่มีอะไรมา
ใช่
ขอแยกขายของเลยนะครับวันนี้
อ้าวเลยครับ
อ่า
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับหนังสือของโอเขาแต่งเขาจะมีคำถามมากมายเดี๋ยวลองดูว่าเสี่ยงกับคำถามในนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่า
ปึ๊บนะครับ ทำไมเราไม่รักตัวเองถ้าเกิดคนถามแบบนี้
ก็มึงโง่ไง
โอ้โห
สวัสดีครับอาจารย์เบียร์
อะไรนะอย่างเดียว
สวัสดีค่ะจันเบียร์
อาจารย์เบียร์เอากระโถนมาด้วยป่ะ
คุณมากเลย
วันนี้อาจารย์เบียร์แต่งตัวเหมือนเดิม
เดี๋ยวกูจะเคลี้ยงด้วยกระโถน
ทำเล่นฟิตเนสใหม่อาจารย์เบียร์ เฮ้ยแต่บางทีเอา คำพูด คุณผู้ชมอันนี้ผมว่ามันเป็นสไตล์
อืม
การที่คำพูดคือเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นสไตล์แบบนี้เพราะว่า ก็จะเป็นแบบนี้วิธีการเข้าใจ
พูดเล่นพูดเล่นกึ่งเล่น
ใช่
ผมเข้าใจ
กึ่งจริงกึ่งเล่นกึ่งจริงค่ะพูดเล่นเล่น
แพรรี่พูดเล่น
แต่ว่าบางทีอ่ะอย่างที่ตอนแพรรี่มาอย่างช่วงศึกใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสอเสือ หลังๆมีศึกเยอะนะสอสลานะ
อ๋อเสียเหรอคะ
โอ้
อ๋อ
ทำไมล่ะคะ
ศึกรอบด้าน
บางทีเพราะว่าคนเราไม่เข้าใจเราไหมหรือว่ายังไง
หนูไม่ได้สนใจหรอกว่าเออใครจะมาเปิดศึกกับหนูก็ได้หนูก็พร้อมทำยุทธหัตถีอยู่
โอ้ย
หนู
ช้างช้างจอดเวลาจอดรถเหรอ
หนู
นี่มาช้างเหรอ
ยุทธหัตถี
หนูก็พร้อมจะใส่ช้าง
เนี่ย ไม่ใช่ม้าม้าคาเยนเหรอ
หนูจะหนู หนูก็พร้อมจะไต่ช้างไปทำศึกอยู่
เหรอ
ถ้ามันอยากจะทำยุทธหัตถีก็ได้หนูไม่ได้หนูไม่ได้
มาเลย
มาเลยไม่มีปัญหา
เหรอ
เออ
คุณนี่โอ้โห
อย่านะมันมีประเด็นอยู่อย่าแล้ว
อย่า
กับใครเอาพูด
เรื่องอื่น
เออเรื่องอื่นเรื่องอื่น
ได้ค่ะประเด็นอะไรประเด็นเรื่องอะไร
อ๋อฮะอ๋อไม่ไม่แล้วเอานี้ดีกว่าแฟนคลับถามมาว่าเออแพรรี่เสียดายเออเพศบรรพชิตไหม
ไม่เสียดายค่ะหนูไม่เคยใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าเสียดายเพราะ
อืม
หนูเป็นคนไม่ก็คือหนูไม่ทิ้งคุณค่าในตัวเองไงงั้นจะเสียดายไปทำไมเพราะว่าคุณค่าอยู่กับตัวหนูตลอดเพศบรรพชิตคืออะไร
อืม อืม
คือสิ่งหนึ่งที่หนูเคยเอามาสวมใส่
อืม
อืม
แต่ว่าหนูไม่ได้เกิดมาแล้วหนูบวชมาเลยทันทีหนูก็เป็นเด็กแล้วถึงช่วงวัยหนึ่งหนูก็เข้าหนูก็
อืมใช่ใช่ บวชเพราะลำบากไหม
เออหนูก็เข้าไปบวชแล้วหนูรู้สึกว่าการที่เราต้องเปลี่ยน part จากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งหนึ่งอ่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าเราได้เสียอะไรไปทั้งหมดเลยไม่ใช่
อืม
เอาหนูสึกหนูก็คืนจีวรไปคืนศีลคืนศีลไว้ในวัดละความเป็นพระแต่สิ่งหนึ่งคือสิ่งที่หนูได้มาตั้งสิบแปดปีคิดว่ามันสูญเปล่าหรือถ้า
อืมอืม
ไม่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 
เราใช้ชีวิตโดยที่มันเหมือนกับมันก็เหมือนกับคำถามว่าอ่ะเรียนจบแล้วเสียดายไหมที่แบบที่แบบ
ไม่ได้ใช้
ทำงานไม่ตรงสายอ่า
เออเวลาเรียนสมมติไม่ได้ตรงไหนหรือว่าเสียดายไหมเนี่ยเสียดายอุตส่าห์เรียนมาตั้งสี่ปีอย่างเงี้ยจบมาแล้วมึงมาทำงานทำไมไม่เรียนต่อหนูว่าคนคิดแบบนี้ก็คือแบบ
เออ
มึง
มีปัญหาละ
มึงปึกมากเลยนะ
ฝึกฝึก
มึงปึกมากนะ
ขยาย
อธิบายคำว่าปึกหน่อยครับ
ขยายความคำว่ามึงปึกมากหน่อย
อ่า
ง่าว
อ๋
ง่าวอ่า
อ๋
อปึกปึก
แปลว่าโง่
อ
ง่าวโอเค
นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเผื่อใครแปลไม่ออก
เออ
เออ
ง่าวตาย
แพรรี่
เออ
ภาษาเหนือบอกง่าวตาย
เออที่แพรรี่เป็นคนที่มั่นคงแบบเนี้ย
ค่ะ
มันมาจากที่เราโบสถ์หรือว่าเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
มันมันมันเรา
มาจากสันดานหรือว่าเพราะว่าพุทธศาสนาครับอันนี้
คอยอีกสักรอบสิคะอะไรนะ
ทำไมเน้น
มาจากกมลและสันดานหรือว่ามาจากพุทธศาสนา
มีคำว่ากมลดูฟังแบบไพเราะขึ้น
เออฟังดูลื่นหู
ครับผมมาดู
รู้จัก
ขึ้น
มา
กลมๆหน่อย
มาจากกมลสันดาน
อืมเออ
ดูว่ามันเราไม่สามารถแยกได้
อ๋อ
มันมาด้วยกันทั้งคู่
อ๋อโอเคเอ้ยนี่จริง
อื
เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าไอ้ความเป็นตัวเราทั้งหมดเนี่ยมันมาจากอะไรอันใดอันหนึ่ง
ม อืม อืม
ฝันหนูจะมาเป็นแบบนี้ได้มันต้องมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่มันหล่อหลอมเราและสิ่งที่มันหล่อหลอมเรามันไม่ใช่แค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะ
เพราะมารับไปแล้วเนาะ อืม
อืม
อาจจะมีอัธยาศัยส่วนตัวของเราอยู่แล้วที่เป็นแบบนี้มาก่อนที่เราบวชแล้วไปบวชเข้าไป
อืม ครับ
อืม
มันก็
อืม
มันก็เป็นเหตุปัจจัยหลอมกันเพิ่มขึ้นมาแล้วจนทุกอย่างมันกลมกล่อมแบบแบบที่เป็นเราว่า
หลอมกันนะเนาะอืมอืมอืม อืมอืม
มันเหมือนเราไปถามว่า แกงอันนี้อร่อยเพราะอะไร
เออ
ถ้ามึงบอกว่าอร่อยเพราะน้ำปลาอ่ะงั้นมึงก็อย่าใส่ผงชูรส มึงก็อย่าใส่เครื่องแกง
แม่ครัวแม่ครัวคนทำอาหารหัวเราะเลย
ใช่ไหม อ่ะใช่ไหม ถูกไหมคะถ้าสมมติเราบอกว่าถามว่าเหมือนเหมือนถามหนูว่าเอ้ย
อืม
แกงอันนี้อร่อยเพราะอะไรเนี่ยแกงส้มเนี่ยอร่อยเพราะอะไรบอกว่าอร่อยเพราะว่ามันมีกุ้งอ่ะงั้นมึงก็เอากุ้งไปต้มเฉยๆมึงอย่าใส่เครื่องแกงมึงอย่าใส่
อืมอืม อืม
อ๋อ
ผงชูรสอย่าใส่น้ำปลาแต่ในความเป็นจริง
มันรวมกัน
แกงส้มมันอร่อยเพราะอะไรมันอร่อยเพราะทุกอย่างที่มัน
ทั้งหมด
มารวมกัน
รวมและมันทำให้เป็นแกงส้ม
กลมกล่อม
โอ้ตอบได้แบบว่า
นี่สิ่งคุณนี่
อืม
คุณนี่พูดมีประโยชน์มากนะนี่
อะไรคะ อ้าวคุยมาตั้งนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่าไม่ใช่
แล้วเรามาคุยเพื่ออะไรถ้าไม่มีประโยชน์
ใช่มีประโยชน์มากเพราะอย่างนี้นี่
มาคุยเพื่ออะไร
นี่
ไม่มีประโยชน์
เจ้าหน้าที่พี่อย่างนี้นะอืม
อ่ะ
เจ้าหน้าที่พี่
ไม่เขาอยากเขาอาจจะบอกอืมอยากกินแกงส้ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้หิวนี่
หิวเลย
หิวแกงส้ม
อืม
อานึกบอกว่าอืม
มีประโยชน์นะ
พรุ่ง พรุ่งนี้พรุ่งนี้กูแกงส้มกินดีกว่า
ก็คือสิ่งที่แพรรี่บอกว่าวันนี้เราอธิบายไม่ได้บอกว่าทำไมเราถึงพอใจกับตัวเองหรือเรามีทัศนคติแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีการรับรู้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันสะสมอยู่แล้วมันคือกระบวนการมันผุดขึ้นมา
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันแยกไม่ออกว่าบางครั้งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีตัวเราเลยก็ได้เราอาจจะเป็นแค่ส่วนรวมส่วนผสมของสังคมก็ได้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เออเพราะว่าทัศนคติแบบนี้ความคิดแบบนี้มันโทษใครไม่ได้มันคือไก่กับไข่ถูกไหมครับ
ถูกต้องมันทุกอย่างมันหล่อหล่อหลอมเราเหตุปัจจัยมีทั้งเหตุปัจจัยภายในคือตัวเราและเหตุปัจจัยภายนอกคือสภาพแวดล้อมบริบทและสังคมเราไม่เราไม่เราไม่ใช่สิ่งที่มันโดดเดี่ยวและสามารถแยกขาดจากอะไรได้อะไม่งั้นแบบในมงคลในหลักมงคลจะมีเรื่องการคบรู้จักการคบคนบูชาคนที่ควรบูชาอยู่ในสถานที่อันเหมาะสม
อ่า อืม อ่า อ่ามันคนละสูตร
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะแสดงว่าทุกอย่างที่พระเจ้าพูดมาที่เป็นหลักมงคลสามสิบแปดประการสำคัญกับชีวิตเราทั้งหมดเลย
อ่า
อืม
ถ้าเราสามารถ ทำได้ในทีละข้อทีละข้ออะไรแบบนี้มันก็ชีวิตเรามันก็จะถูกหล่อหลอมให้มันเป็นชีวิตที่มันมีมงคลโดยอัตโนมัติ
อ่า ถ้าจะมูให้มูอันนี้ดีกว่าถูกไหม
มงคลหลักมงคลคือหลักการปฏิบัติสามสิบแปดข้อสามสิบแปด
อ่า
อืม
ประการ
แล้วอย่างธรรมะที่บอกว่าเลือกธรรมะที่ถูกจริตกับตัวเองอะไรครับ
ไม่ละถ้าหนูศึกษาธรรมะมันธรรมะที่ที่หนูศึกษามันจะต้อง ส่งเสริมให้หนูเห็น เห็น เดี๋ยวพูดเรื่องคุณค่าแล้วมันพูดบ่อยมันนั่นแหละมันเนี่ยมันต้องมันต้อง
เอาสิพูดพูดเลยพูดเลย มันจะได้เข้าใจคุณค่า
มันต้องส่งเสริมให้เราเห็นศักยภาพในตัวเราและเราศึกษาแล้วมันทำให้เราไม่ได้มองไปไกลที่ไหนแต่ให้มันมองกลับมา กลับมาสู่ตัวเราตัวตนของเราในภายในของเราอ่ะมันต้อง support อันนี้
อืม
เช่นสมมติทำงานอย่างเงี้ย
อืม
เราจะยึดธรรมะอะไรที่เรารู้สึกว่าการทำงานของเรามันจะประสบผลสำเร็จและมันไปในทางที่ถูก
อืม
ที่ควรแล้วก็ต้องยึดธรรมะด้วยหลักของการสัมมาอาชีวะใช่ไหมคะหากินสุจริตความมีมานะบักบั่นอย่างพระเจ้าบอกว่าอุทาตาวินทเนเตทนังคนมีความหมั่นเท่านั้นถึงจะ
ค่ะ
หาทรัพย์ได้อะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
นะจินตามยาโภคาทรัพย์ไม่สำเร็จด้วยการนึกคิดเอาเนี่ยธรรมะพวกนี้มันก็จะคอยเตือนเราว่า
อืมอืม
เอาถ้ามึงอยากอยากแบบมีเงินอยากประสบความสำเร็จสิ่งที่มึงทำคือมึงต้องยึดพื้นฐานอันนี้
อืม อืม
ทำมาหากินโดยสุจริตมึงอย่าไปไล่ขายทองมึงอย่าไป
อืม วิ
อุ้ย
วิ
ขายกงเต็ก
อ๋อ
อ่า
อื มอืม
อะไรแบบนี้
อ่
เออเออเออ
มึงจะได้แบบทำมาหากินแบบยั่งยืนมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปอะไรแบบนี้
า
แต่มันไม่เร็วอะสิ
อืม
ความเร็วมันมีผลต่อสังคมยุคนี้ไหม
เอาเร็วแล้วไม่มั่นคงเลือกเอาก็หนูอย่างที่หนูโพสต์ไปบอกว่ามีเงินหมื่นนอนอยู่บ้านกับมีเงินล้านนอนคุกเอาอันไหนหนูเอาเงินหมื่นดีกว่า
โอ้ย
เอาหมื่นสิ
เอาเงินหมื่นแต่นอนอยู่บ้านสบาย
อืม
ใช
อย่างเราขายอย่างสมมติหนูขาย
่ เออเออแต่น้ำพริกอืม
กะปิขายกุ้งแห้งขายน้ำพริกอย่างเงี้ยต่อให้หนูแบบได้เงินหลักพันหลักหมื่นหนูก็รู้สึกสบายใจมากเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเงินที่มันสุจริตอ่ะมันเป็นเงิน
อืมอืม
สะอาดมันเป็นหลักสัมมาอาชีวะไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่หนูได้มาโดยการไปเบียดเบียนทำร้ายใคร
อืม อืม
กินก็กินเต็มปากใช่ไหมคะกินก็กินเต็มท้องนอนก็นอนเต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อืม
เราไม่จำเป็นต้องแบบ
แต่คนสมัยนี้เป็นกันเยอะเนาะที่แบบคือเห็นคนอื่นมีแล้วก็แบบ
ก็อยากมีบ้างแล้วก็ไม่ไม่สนใจวิธีการว่า
อยากมีบ้าง อืม
มีอ่ะมันมีได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอยากมั่งมีอยากร่ำรวยซึ่งมันเป็นพื้นฐานของคนเนาะเราหาทรัพย์เพราะว่าเราก็อยากร่ำรวยอยากมี
อืม
อืม
ชีวิตที่มันรู้สึกว่ามั่นคงอะไรแบบเนี้ยก็แต่ว่า นั่นแหละ
แล้วเรามีตัวกรองไหมสมมติว่าอ่ะเขาเชื่อว่าแพรรี่เองก็มีตัวกรองของตัวเองแต่ถ้าเกิดมีคนมาถามพี่แพรรี่คะหนูอยากเป็นแบบพี่แต่หนูโดนไปแล้วค่ะหนูจะมีตัวกรองหนูโดนแล้วหนูก็โดนอีกค่ะจะมีตัวกรองอะไรบ้างเรื่องเนี้ย
อ๋อถ้าโดนแล้วโดนอีกเนี่ยมันก็มันก็น่าสมน้ำหน้านะแต่ถ้าถ้ามึงโดนแล้วมึงโดนซ้ำเนี่ยมึงก็ควรมึงน่ากูขอสมน้ำหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยให้คำสอนแต่ถ้าแต่ถ้าเพิ่งโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออเดี๋ยว
พี่พยายามช่วยแล้วนะ
เราก็ แต่ถ้ามันเพิ่งโดนโดนครั้งแรกอันนี้ยังอาจพอแนะนำได้ว่าเออให้มองยังไงให้คิดยังไงก็กับเรื่องปัญหาเรื่องดังเลยนะข่าวดังเรื่องทองอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหหนูหนูมั่นใจว่าสิ่งที่หนูออกมาพูดได้กระตุกต่อมความคิดใครหลายคนเลยที่แบบ
อ่าอ่า อ่า อ่า อืม พูดว่าอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อย
ขอทวนอีกที
โอ๊ยผมผมพูดเยอะมาก
เอาสักอันที่อยากยกตัวอย่างตรงเนี้ย
นะให้เขาผ่าน
โอ้โหเยอะ
นอนเงินมือมี
ความทุกข์ไปได้เขาคงคิดยังไง
เออนั่นแหละหรือว่าว่าไม่มีใครแบบมามาแบบ ให้อะไรเราง่ายๆอะไรแบบเนี้ยเออ
แต่พี่สงสัยนะ
ค่ะ
ก็คือเขาขายอะคือเข้าใจว่าสำหรับพี่พี่ว่ารวยตรงที่ว่าเขาอะขายของสามหมื่นกว่า
ค่ะ
ต้นทุนหมื่นกว่า แล้วมันเป็นแบบมันไม่รวยได้ยังไงเอาจริงๆนะ
ก็นั่นก็นั่นแหละแต่อย่าไปอิจฉาเลยอย่าไปอิจฉาความความเห็นเวลาเห็นใครที่เขาแบบร่ำรวยอะไรในในโซเชียลในอย่าไปอิจฉาเขาเลยเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเออความจริงคืออะไรแล้วความร่ำรวยนั้นน่ะมันได้มาโดยวิธีการแบบไหนอย่าไปอยาก
แต่เขาไม่ได้ตอบประเด็นนี้นะไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าความจริง
อาจจะรวยได้อยู่ไม่นานแต่ก็ต้องไปนอนคุกก็ได้
รวย ก็นั่นแหละความอยากมันจะทำให้เรากลายเป็นเหยื่อ
อืม
แล้วถ้าเกิดแบบเห็น
ความอยากมันจะทำให้เรา
อุ้ย
พี่แพรรี่มีความ
กลายเป็นเหยื่อ
จดจดจด
ความอยากความอยาก
สุขมากเลย
ความ
ความอยาก
ความอยาก
อยาก
จะทำให้เรากลายเป็นเหยื่อ
ความอยากจะทำให้เรากลายเป็นเหยื่อค่ะ
เออ เออเออเออดี
อืม
ถ้าเกิดคนเห็นว่าพี่แพรรี่มีความสุขมากเลยนู่นนี่ตัวเองมีความทุกข์ไหมครับเราจะ
มากเลย
มีทุกคนมีความทุกข์หมดแต่ความ
พิจารณาเรื่องอะไรบ้าง
ถ้า
ทุกข์มันเป็นปัญหามันเป็นความมันเป็นสิ่งชั่วครู่ทุกสุขมันเหมือนกันคือมันเป็นสิ่งชั่วครู่หนูก็ทุกข์ทุกข์กับบางเรื่องที่มันมันไม่ได้ดั่งใจเราถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องถึงปัญหา
สิบวันแล้วเนาะ
อะไรอะไรอ่ะ
อะไรคะ
สิบวันไม่ไม่ติดต่อมาเนาะ
มันไม่ได้ หมายถึงเรื่องแฟนใช่ไหมอ่ะจะถ้าสมมติถ้าพูดเรื่องแฟนก็ทุกข์ถามว่ามีความทุกข์ไหมมีความการที่เราจะต้องแบบแยกย้ายเราจะต้องแบบ
อ่า เข้าใจมีการเปลี่ยนแปลง
เลิกเลิกอ่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในหลักในความสัมพันธ์อะไรมันก็ทุกข์แต่มันเป็นความทุกข์ที่เรารู้สึกว่าเราจัดการมันได้แล้วมันก็ทุกข์ก็จริงแต่มันไม่ใช่ทุกข์ที่มันแบบอยู่ยืดยาวอ่ะ
อืม อืม อ่าเดี๋ยวมันก็มีใหม่
ถูกถูกใจไหมคะคน
ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้ก็คือเหมือนเราเห็นอนาคตแน่มันมันไม่มันไม่อยู่ไปตลอดหรอก
ได้ อืม
มันทุกข์หายเมื่อเราลืมตานะหนูรู้สึกสำหรับหนูอะ
โอ
ลืม้ตา
ทุกข์ ใช่ค่ะทุกข์ทุกข์จะหายเมื่อเราแบบลืม
ตื่น
แต่ถ้าเกิดชิบหายเมื่อเราเล่นพนันนะ
ลืมตาขึ้น ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคทุกหายเมื่อเราลืมตาขอโทษครับไม่น่าเล่นเลย